สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ทางช่อง แม่ครัวพารวย สวัสดีคุณพ่อคุณแม่พี่ป้าน้าอา FC แฟนคลับสุผู้สุคนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ฝนตกพี่น้องเกิดพายุ <laughs> พายุแต่เมื่อคืนนี่เป็นฟ้าฮ้องดิ พายุคือฟ้าฮ้องว่ะ แต่ตอนนี้ยังรินปล่อยๆ อยู่เด้อ บ้านแม่ครัวบ้าน FC เป็นจั่งใด เป็นคือกันบ่ แต่ว่าเขาว่าพายุเข้าก็สิทั่วหลายจังหวัดหลายอำเภออยู่เนาะพี่น้องเนาะ แม่ครัวอาจจะเว้าแฮงเสียงแข่งฝนแหน่จักหน่อยเด้อ เอ้า ผู้ขอมาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ผู้ขอมาเลขวิ่งล่างสองตัวมาตัวแม่ให้มา เดี๋ยวแม่ครัวลงให้เนาะค่ะ มื้อนี้มีหยัง มีลาว มีลาวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนา เมื่อวานของปู่ฤาษีวังจอกหลอกออกไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เข้ามาแล้วหลายงวดคือกันสำหรับลาวนะ ฝนตกแล้วพี่น้อง เอาได้ยินแน่บ่ได้ยินแน่กะอดสาฟังเอาเด้อ ถ้าเบิ่งเอาแต่ตัวเลขก็ได้เนาะแม่เฮา <laughs> เอา เดี๋ยวไปเว้าเรื่องลาวก็จะค่อยไปเว้าเรื่องลาว อันนี้เว้าเรื่องรัฐบาลไทยเฮา มีหลายอาจารย์มื้อนี้สิได้ลง มีแต่สูตรเดินยาวๆ ค่ะพี่น้อง ผู้ใดรอเจ๊นาง 3 ล้านรอก่อนเด้อ เมื่อคืนคุยกันอยู่ เพิ่นว่ายังบ่ทันได้ เดี๋ยวใกล้ๆ มื้ออีกจักมื้อสองมื้อก่อนเพิ่นว่า เนาะ เอา มื้อนี้มาดูกันว่า วิ่งล่างแม่นๆ สองตัวมาตัวแม่ให้มา เป็นจังได แม่ครัวสิพาไปเบิ่งตัวเลข แล้วก็มีสูตรหยังก็ สูตรบนล่างเดินดีนี่ โอ้ เดินยาว 60 กว่างวดพี่น้อง แม่ครัวเฮ็ดไว้ลืมเอามาลง หลายสูตรหลายกระเดิดลืมเอามาลงก็ยังว่า โอ้ เสียงน้ำไหลแฮงพี่น้อง เอา อดสาฟังเอาเด้อ เอา งวดนี้ คลิปนี้เฮามาเบิ่งหยังติ มาดูวิ่งล่าง สองตัวมาตัววิ่งล่างแม่นๆ แม่ให้มาเนาะ งวดที่ผ่านมาหลุด หลุดเฮาก็ว่าหลุดเด้อพี่น้องเด้อ หลุดเฮาก็ว่าหลุด เดินเฮาก็ว่าเดิน อ่ะ มาไปเบิ่งนำกันก่อนว่า งวดนี้แม่ให้มาจะเป็นตัวไหน ไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ งวดที่ผ่านมา สูตรวิ่งล่าง สูตรล่างแม่ให้มา สูตรล่างแม่ให้มา 2 ตัวมาตัวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ รอบที่ผ่านมาบางหันหลุด รอบก่อนเข้าพี่น้อง รอบก่อนเข้า เอา รอบนี้ วันที่ 16 สิงหานี่สิเป็นจังได เดี๋ยวแม่ครัวสิพาไปเบิ่ง 16 สิงหาคม พ.ศ. 2567 สูตรล่างแม่นๆ แม่ให้มา ล่าง 2 ตัวมาตัว อ่ะ ถือว่าเดินดีอยู่ดิพี่น้อง ลงมาสองสามงวดมาหลุด ลงมาสี่งวดละบ่พี่น้อง หลุดงวดหนึ่งเนาะ นี่ค่ะ สองตัวมาตัว หลุดงวดหนึ่ง ลง 4 หลุด 1 อ่ะ ถือว่าเดินดีอยู่เด้ เป็นของเฮา 3 เป็นของเพิ่น 1 เนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าเฮายังมีกำไร สำหรับผู้วิ่งผู้แล่นผู้จับคู่ก็ยังมีกำไรอยู่ ถ้าจับคู่ถืกว่า โอ้ย ฝนตกเนาะพี่น้องเนาะ รอบนี้ รอบนี้สิถืกใจพี่น้องบ่ อ้าว ฝนตก ฝนตกหนักมากค่ะ ฝนตกหนักมากเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สิได้ยินเสียงแน่ บ่ได้ยินเสียงแน่ อยู่หน้าบ้านแม่ครัวเด้อค่ะนี่ สิบ่ค่อยได้ยินเสียงปานใดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ผู้ใดบ่ได้ยินเสียงกะเบิ่งแต่ตัวเลขเอาก็ได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ตัวเลขวิ่งล่างแม่นๆ แม่ให้มานี่ 5 กับ 6 เด้อพี่น้องเด้อ 5 กับ 6 มาล่าง 2 ตัวมา 1 ตัว เดี๋ยวแม่ครัวสิพาไปเบิ่งตัวเลขเนาะค่ะพี่น้อง แม่ครัวพามาเบิ่งฝนตก มาบ่ได้ยินเสียงแม่พี่น้องเนาะ ก็ได้เอาให้มาให้พี่น้องเบิ่ง แม่นอีหลีบ่ว่าฝนตกบ่สิว่า อ่ะ แม่ครัวสิพาไปเบิ่งตัวเลขเด้อ หลุดหนึ่งงวด เข้ามาสาม หลุดหนึ่งงวด แสดงว่าได้ลงสี่คลิป หลุดหนึ่งเข้าสามเนาะพี่น้องเนาะ ได้ลงสี่คลิปหลุดหนึ่งเข้าสาม อ่ะ พี่น้องแคปหน้าจอไว้ค่ะพี่น้อง สำหรับสูตรวิ่งล่างแม่นๆ แม่ให้มา 2 ตัวมาตัว รอบนี้มาตัวใด มา 5 กับ 6 เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอา จะเดินต่อหรือไม่ เนาะค่ะพี่น้องเนาะ สูตรล่างแม่นๆ แม่ให้มาจะเดินต่อหรือไม่ อ่ะ ให้พี่น้องแคปหน้าจอไว้พิจารณาเบิ่ง ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทาง แนวทางนี่คือให้พี่น้องพิจารณา เอาไปหาสลากกินแบ่งไว้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ไปหาจับสวยลอตเตอรี่ไว้ ผู้ใดมีหลัก 10 หลักหน่วยจับใส่ 5 กับ 6 ไม่ผิดหวังเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อ่ะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง คลิปนี้แม่ครัว สวัสดีค่ะ พ้อกันคลิปหน้า แม่ครัวพารวยเลขวิ่งดีๆ เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอฟซีขอมาหลายเพราะว่ายังบ่ทันได้หลุดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะ คลิปหน้าจั่งพ้อกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ครัวแหน่เด้อค่ะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง คลิปนี้แม่ครัวสวัสดีค่ะ